นี่เลยนะครับ ชีวิตครอบครัวแสนจะอบอุ่นนะฮะสำหรับอดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังจงเบ ปาร์คหรือว่าจงเบ อดีตสมาชิกวง K-OTIC นะครับกับภรรยาสาวคนสวยเอิงปัทนาครับ ทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนแล้วนะครับ เป็นลูกสาวชื่อว่าน้องดาริน นี่เขาบอกล่าสุดดารินเป็นพี่สาวแล้วจ้า โดยคุณเอิงเองนะครับ ก็ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็มีการประกาศข่าวดีผ่านทาง IG ของเธอนะครับ บอกว่า "Our baby won't be baby anymore. She is being promoted to be a big sister" นะครับ แล้วก็ hashtag นะครับ 13 weeks pregnant นะครับทริปของเรา 4 คนมาไกลหน่อยแต่แฮปปี้ที่สุด Happy Thai Family Day หรือว่าแฮปปี้วันสงกรานต์นี่แหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ